Start me up, get me in motion. Light the fuse and step away. I'm feeling every new emotion. Turn me loose, I came to play. Yeah.
สวัสดีครับอู spin nine ครับ รีวิววันนี้เราอยู่กับโทรศัพท์รุ่นนี้นะครับ นี่คือ Nothing Phone วัน นะครับ หลายคนเห็นแล้วก็จะเห็นความแตกต่างทันทีนะครับ นี่เป็นแบรนด์สมาร์ทโฟนใหม่นะครับ เกิดจากบริษัทที่ชื่อว่า Nothing Technology Limited นั่นเองนะครับ เปิดตัวสมาร์ทโฟนรุ่นแรกของเขาในชื่อ Nothing Phone วัน ออกมานะครับ บริษัทนี้เนี่ยเป็นบริษัทสัญชาติอังกฤษนะครับ แต่ถ้าเกิดใครเข้าไปดูลึกขึ้นนะครับ จะเห็นว่าผู้ร่วมก่อตั้งของเขาจะเจอชื่อของคาวเผยนะครับ คาวเผยเนี่ยเคยเป็นผู้ร่วมก่อตั้งแบรนด์ OnePlus มาก่อนนะครับ เป็นผู้สร้างแบรนด์ OnePlus ให้ติดตลาดขึ้นมานั่นเองนะครับ ตอนนี้เนี่ยเขาก็ลาออกจาก OnePlus มา แล้วก็ร่วมมือกับเพื่อนๆของเขานะครับในการทำบริษัท Nothing Technology Limited นี้ขึ้นมา แล้วก็ผลงานสมาร์ทโฟนแรกเขาเนี่ยก็ทำออกมาได้อย่างน่าสนใจด้วย เพราะว่าสร้างความแตกต่างได้อย่างมากเลยนะครับ สมาร์ทโฟนรุ่นใหม่ๆในตลาดที่เรามักจะเห็นมาในช่วงหลายปีเนี่ยเราจะเห็นว่าเขาจะเน้นในเรื่องของความคุ้มค่าบ้าง หรือว่ากล้องเนี่ยถ่ายรูปได้สวยมากๆบ้างนะครับ แต่ไม่ค่อยมีใครเน้นในเรื่องของดีไซน์ให้แตกต่างขนาดนี้มาก่อนนะครับ และ Nothing Phone วัน นับตั้งแต่วันเปิดตัวมานี้เนี่ยก็ถูกพูดถึงอย่างมากนะครับ เรียกว่าเป็น hype อย่างหนึ่งเลยนะครับล็อตแรกที่เข้ามาวางจำหน่ายในไทยผ่านทาง Carnival เนี่ยหนึ่งร้อย เครื่องถูกจับจองเป็นเจ้าของอย่างรวดเร็วนะครับ โดยที่ล็อตถัดๆมาเนี่ยก็เริ่มจะวางจำหน่ายกันแล้วนะครับ วันนี้เรามาดูกันครับว่ารายละเอียดของ Nothing Phone วันนี้มีอะไรบ้างครับ Nothing Phone วันเนี่ยต้องเริ่มเล่าตั้งแต่ต้นคลิปเลยนะครับว่าเขาไม่ได้เปิดตัวมาเพื่อเป็นสมาร์ทโฟน flagship นะครับราคาเปิดตัวที่อังกฤษเนี่ยอยู่ที่ สามร้อยเก้าสิบเก้า ปอนด์นะครับราคาเปิดตัวในไทยอยู่ที่ หนึ่งหมื่นแปดพันเก้าร้อย บาทนะครับก็คือเรียกว่าเป็นสมาร์ทโฟนระดับกลางๆนั่นเองนะครับแต่ว่าดีไซน์ของเขาเนี่ยโดดเด่นจริงๆนะครับเดี๋ยวผมจะเริ่มแกะกล่องให้ทุกคนดูเลยนะครับว่าตั้งแต่กล่องของเขานี้เนี่ยสร้างดีไซน์ที่แตกต่างจากสมาร์ทโฟนรุ่นอื่นๆในตลาดยังไงได้บ้างครับ เรามาเริ่มแกะกล่องนะครับของ Nothing Phone วัน กันนะครับเขาเปิดตัวมาทั้งหมด สอง สีด้วยกันนะครับ ก็คือเรียกง่ายๆว่าเป็นสีขาวกับสีดำนั่นเองนะครับ เมื่อกี้คุณผู้ชมเห็นสีดำกันไปแบบเต็มๆแล้วนะครับ เดี๋ยวผมแกะกล่องสีขาวให้ดูด้วยนะครับ นี่คือกล่องของเขาครับ มาในรูปแบบบางเฉียบเลยนะครับ ถ้าเกิดเราเห็นกล่องนี้เมื่อสักหลายปีที่แล้วเนี่ยไม่มีใครเดาถูกแน่ว่าเป็นกล่องของสมาร์ทโฟนนะครับ วันนี้ก็หลายๆแบรนด์หลายๆค่ายก็ทำกล่องให้ compact ลงนะครับ เพราะว่าไม่จำเป็นต้องให้หัวชาร์จหรือว่าอะแดปเตอร์กันอีกต่อไปแล้วนะครับ Nothing Phone ก็ไม่ได้มีให้เช่นเดียวกันนะครับ กล่องเนี่ย packaging ทำมาจากกระดาษทั้งหมดเลยนะครับ แล้วก็เป็นกล่องที่ถ้าเกิดใครใช้ gadget มาเยอะๆหลายๆปีเนี่ยก็อาจจะรู้สึกแบบเอ้ยมันเป็นกล่องที่เราอาจจะสะสมไม่ค่อยได้นะครับ เพราะว่ามันฉีกแล้วฉีกเลยครับ มันเป็นกระดาษ แล้วถ้าเกิดเราจะแกะกล่องเนี่ยก็ต้องฉีกอย่างเงี้ย เปิดมาปุ๊บเนี่ยก็จะเจอช่องเล็กๆสองช่องแบบนี้นะครับ ฝั่งหนึ่งก็จะเป็นตัวสมาร์ทโฟนครับ แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นกล่อง accessory ของเขานั่นเอง ในกล่องเนี่ยนอกจากตัวสมาร์ทโฟนนะครับก็จะมีสายชาร์จนะครับ ยู เอส บี Type C มาให้หนึ่งเส้นนะครับมีคู่มือการใช้งานบางๆมาให้นะครับแต่อันที่ดีไซน์มาน่าสนใจมากเลยก็คือเข็มจิ้มซิมของเขาครับ เขาออกแบบมาเป็นแบบแท่งใสๆอย่างเงี้ย feeling มันจะเหมือนกับเอ่อหลอดไฟอะที่เราสามารถมองทะลุเข้าไปได้นะครับแต่จริงๆแล้วไม่ได้มีฟังก์ชันอะไรอย่างอื่นเลยนอกจากการที่จะเป็นเข็มที่จะจิ้มถาดซิมออกมาครับ ทีนี้ผมพาดูดีไซน์นะครับของ Nothing Phone วัน กันครับผมว่านี่เป็นสมาร์ทโฟนไซส์แบบพอดิบพอดีนี่แหละครับไซส์มาตรฐานเลยนะครับคือขนาดหน้าจอ หกจุดห้าห้า นิ้วนะครับถ้าเกิดเราดูด้านหน้าของตัวเครื่องเนี่ยจะเห็นว่าหน้าจอของเขาเนี่ยก็คือใหญ่เต็มพื้นที่เลยนะครับแต่ว่ามีความพิถีพิถันนะครับนั่นก็คือขอบสีดำรอบๆหน้าจอตรงนี้เนี่ยมีขนาดที่หนาเท่ากันหมดรอบตัวเครื่องเลยนะครับซึ่งเทคนิคการที่จะสามารถทำความหนาของขอบรอบหน้าจอตรงนี้เนี่ยได้เท่ากันเนี่ยไม่ใช่ราคาถูกๆนะครับที่จะสามารถทำได้นะครับคือจะมีต้นทุนสูงกว่าการที่เราจะปล่อยให้มันมีชิ้นด้านล่างเนี่ยที่มันเป็นขอบสีดำเนี่ยขึ้นมาอยู่พอสมควรนะครับดังนั้นเราจะเห็นว่าสมาร์ทโฟนในตลาดเนี่ยรุ่นที่ท็อปหน่อยเนี่ยถึงจะสามารถทำอะไรแบบนี้ได้นะครับ Nothing Phone ก็ใส่ใจในเรื่องของดีไซน์อย่างเต็มที่ครับแต่ว่าผมเชื่อว่าหลายคนน่าจะอยากเห็นด้านหลังมากกว่าอย่างชัดๆเลยนะครับด้านหลังของเขานี้เนี่ยสร้างความแตกต่างตรงที่ว่ากระจกด้านหลังที่ใช้เนี่ยเป็นกระจก Gorilla Glass แบบใสนะครับโดยที่เขาตั้งใจปล่อยให้เห็นวงจรด้านในของตัวเครื่องเลยนั่นหมายความว่าเขาไม่ใช่แค่ต้องออกแบบภายนอกให้สวยละแต่ว่าการจัดเรียงวงจรด้านในเนี่ยก็ต้องทำให้สวยงามด้วยนะครับเพราะว่าเราเห็นทะลุไปทุกส่วนเลยนะครับบริเวณตรงกลางตรงนี้เนี่ยที่เราเห็นโดดเด่นที่สุดของด้านหลังเนี่ยนะครับตรงนี้เนี่ยจริงๆแล้วก็คือเป็นขดทองแดงที่เอาไว้รองรับการชาร์จแบบไร้สายนั่นเองนะครับในขณะที่ชิ้นส่วนอื่นๆเราจะเห็นว่ามีสายแพรสายวงจรต่างๆนะครับมีการปล่อยให้เห็นหัวน็อตหรือว่าหัวสกรูนะครับแล้วก็จะมีการพิมพ์นะครับอยู่บนแผ่นกระจก Gorilla Glass ใสตรงนี้ด้วยนะครับเป็นชื่อรุ่นของเขานั่นเองครับกับฟีเจอร์เด่นที่เราไม่เคยเห็นในสมาร์ทโฟนรุ่นอื่นๆมาก่อนนะครับก็คือด้านหลังตรงนี้เนี่ยยังเป็นพื้นที่ของไฟ แอล อี ดี นะครับที่ถูกเรียงมาตามตำแหน่งต่างๆของเขานะครับเราจะเห็นว่าหลักๆเนี่ยก็จะมีตำแหน่งรอบตัวกล้องมีตำแหน่งที่เฉียงอยู่ตรงนี้นะครับมีตำแหน่งที่อยู่รอบๆขดลวดที่ไว้ชาร์จไร้สายของเขานะครับแล้วก็มีด้านล่างตรงนี้ที่เป็นคล้ายๆกับเครื่องหมายตกใจนั่นเองนะครับมีหลายตำแหน่งตรงนี้รวมๆกันนะครับทั้งหมดนี้เนี่ยเป็นหลอด แอล อี ดี ถึงเกือบ หนึ่งพัน หลอดนะครับที่เอามาเรียงกันอยู่นะครับแต่ว่า ด้วยเทคนิคของเขาเนี่ยเราก็จะเห็นเหมือนกับเป็นเส้นเดียวกันนะครับ เราจะไม่ได้เห็นเป็นหลอดแยกๆกันครับ พอเขาสามารถทำหลอด แอล อี ดี อยู่ด้านหลังตรงนี้นะครับ ก็ไปเชื่อมต่อกับซอฟต์แวร์ด้านในนะครับ จริงๆแล้วก็รันด้วยระบบปฏิบัติการ Android นี่แหละครับ แต่ว่าเขาพัฒนา โอ เอส ที่ชื่อว่า Nothing โอ เอส ขึ้นมาด้วยตัวเองนะครับ เพื่อที่จะทำงานเชื่อมต่อกับหลอด แอล อี ดี ด้านหลังตรงนี้นะครับ ซึ่งมันสามารถทำได้หลายอย่างมากนะครับ ทาง Nothing เนี่ยเขาเรียกชุดไฟ แอล อี ดี ด้านหลังตรงนี้เนี่ยว่า Glyph Interface นะครับ ซึ่งก็เป็นศัพท์ที่เราแทบจะไม่ค่อยได้ยินในชีวิตประจำวันสักเท่าไหร่นะครับ มันก็จะทำงานร่วมกับอย่างเช่นริงโทนนะครับที่จะอยู่ในเครื่องอยู่แล้ว ตัวนี้ไม่ต้องโหลดเพิ่มเลยนะครับเขาจะมีมาให้ สิบ ริงโทนด้วยกันนะครับ โดยที่ทั้งเสียงทั้งจังหวะการสั่น แล้วก็จังหวะการกระพริบของไฟเนี่ยจะเข้ากับริงโทนเสียงนั้นๆเลยนะครับ เอาไปเลือกกันได้อย่างถูกใจเลยครับ หรือถ้าเกิดใครไม่ถูกใจริงโทนทั้ง สิบ แบบที่เขามีมาให้นะครับ เราสามารถที่จะใส่เพลงของตัวเองเข้าไปเพื่อเป็นริงโทนของตัวเองได้นะครับ แล้วก็ตัวเครื่องนี้เนี่ยก็จะคำนวณจากเสียงหรือว่าเพลงริงโทนที่เราใส่นี้เนี่ยเพื่อกระพริบไฟหรือว่า Glyph Interface ด้านหลังให้เข้ากับจังหวะนั่นเองนะครับ ยังไม่พอแค่นั้นครับ เราสามารถที่จะ assign ได้ด้วยนะครับว่า contact list ไหนนะครับ เพื่อนเราคนไหนนี้เนี่ยโทรเข้ามาให้เป็นเสียงริงโทนอะไร หรือว่าให้กระพริบเป็นจังหวะอะไรนะครับ เราสามารถที่จะเลือก assign ได้อย่างอิสระเลยครับ ก็เป็นลูกเล่นที่เขาเติมเข้ามานะครับ อย่างเช่นเวลาเราคว่ำโทรศัพท์อยู่แล้วอาจจะปิดเสียงไว้นะครับ เวลามีใครโทรเข้ามานี้เนี่ยเราเห็นแค่จังหวะที่ไฟกระพริบนี้เนี่ยเราก็รู้ทันทีนะครับว่าใครโทรเข้ามานะครับ อย่างเช่นผมอาจจะตั้งเออชื่อของสู้ชิงเนี่ยที่เป็นเออริงโทนเฉพาะเลยนะครับ มีจังหวะการกระพริบไฟที่เป็นเอกลักษณ์นะครับ เห็นปุ๊บก็จะได้ไม่ต้องรับนั่นเองฮะ notification ของแอปต่างๆ นี้เนี่ยเราเลือกรูปแบบของการกระพริบไฟได้ด้วยนะครับ ว่าจะตั้งให้มันกระพริบแค่นี้ หรือว่าจะมาในแบบรูปแบบที่ยิ่งใหญ่มากขึ้นก็ได้นะครับ ตอนที่เราเสียบชาร์จนะครับ ก็จะมีไฟที่จะบอกเราด้วยนะครับ ว่าตอนนี้ระดับแบตเตอรี่ของเราเนี่ยอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ถ้าเกิดเราชาร์จทิ้งไว้เฉยๆอย่างนี้นี้เนี่ยคว่ำลงไปครั้งแรกก็จะเห็นนะครับว่ามันบอกระดับเรานิดนึงนะครับ ทีนี้อยากรู้ว่ามันชาร์จไปถึงไหนแล้ว ไม่อยากจะมาพลิกดู ไม่อยากจะมา unlock ดูนะครับ ขยับโทรศัพท์นิดนึงนะครับ ก็ขึ้นแล้วครับว่านี่ระดับที่ตอนนี้ชาร์จเนี่ยถึงไหนแล้ว หรือว่าตอนที่เราเปิดฟีเจอร์ reverse wireless charge นะครับ ก็คือแปลงบริเวณฝาหลังตรงนี้เนี่ยให้เป็นแท่นชาร์จแบบไร้สายให้กับอุปกรณ์ตัวอื่นนะครับ ก็จะมีไฟแสดงสถานะเท่ๆบอกเช่นเดียวกันนะครับ อย่างเช่นผมชาร์จตัวหูฟังไร้สาย Nothing Ear ตัวนี้นะครับ นี่เป็นหูฟังเท่มากเลยนะเขาดีไซน์เป็นใสๆเหมือนกันนะครับ วางไปปุ๊บเนี่ยก็จะเห็นว่าไฟที่ล้อมขดลวด wireless ของเขาเนี่ยก็จะติดขึ้นมาฮะแน่นอนว่านี่ยังเป็นเพียงแค่เวอร์ชันแรก ๆ ของ Nothing โอ เอส นะครับ มีฟีเจอร์หนึ่งที่เขากำลังพัฒนาอยู่นะครับ ตอนนี้ยังถูกปิดไว้นะครับ นั่นก็คือเราจะต้องเข้าไปเปิดด้วยวิธีการบางอย่างนะครับ พอเปิดมาปุ๊บเนี่ยจะได้เมนู Music Visualization นะครับ นั่นก็คือทุกเสียงที่ปล่อยผ่านลำโพงของเครื่องนี้เนี่ยตรงบริเวณ Glyph Interface ด้านหลังนี้เนี่ยก็จะกระพริบตามจังหวะเลยนะครับ อย่างเช่นผมเล่นเพลงนี้นะครับ ก็จะเห็นว่า มันก็จะกระพริบตามจังหวะเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเพลงไหนก็ตามที่ปล่อยผ่านลำโพงเครื่องนี้ออกมาครับ ก็จะถูกคำนวณออกมา แล้วก็กระพริบด้วย Glyph Interface โดยอัตโนมัติเลยฮะ
I wake up every single day.
Like I'm already on my way. I picked the car up from valet.
ไฟด้านหลังเนี่ยมีเยอะขนาดนี้แล้วก็จริงๆสว่างมากด้วยนะครับเราเลือกปรับความสว่างได้เนี่ยไม่ได้มีไว้แจ้งเตือนหรือว่ากระพริบเพื่อความสวยงามอย่างเดียวนะครับเขาได้ออกแบบซอฟต์แวร์กล้องนะครับที่ปกติแล้วถ้าเกิดเราถ่ายรูปนี้เนี่ยถ้าเกิดไม่ได้พึ่งพาแสงธรรมชาติเพียงอย่างเดียวอะเราสามารถที่จะ fill แสงแฟลชได้ใช่ไหมครับแต่รอบนี้มีไฟอยู่เต็มฝาหลังแบบนี้นะครับในโหมดของกล้องเนี่ยเราสามารถเลือกนอกเหนือจากที่เราจะใส่ไฟแฟลชแบบนี้นะครับเลือกที่จะ fill ด้วยแสงของ Glyph Interface ตัวนี้นะครับเวลาไปถ่ายเนี่ยโหมันแบบมันนวลมันเนียนตามากกว่าที่จะเอาแสงแฟลชแบบที่เป็นดวงเดียวแล้วก็ฉายเข้าไปที่แบบอีกนะครับตรงนี้เนี่ยมีประโยชน์อย่างมากนะครับแล้วก็สามารถที่จะเลือกใช้กับโหมด Portrait ได้ด้วยฮะทีนี้การที่จะเป็นโทรศัพท์ที่ดีสักเครื่องนึงเนี่ยมีแค่ไฟกระพริบอยู่ฝาหลังก็คงไม่ใช่นะครับจริงๆแล้วมันเป็น Android สเปคที่โอเคมากเลยเครื่องหนึ่งนะครับ ซี พี ยู ที่ใช้เนี่ยเป็น Snapdragon เจ็ดเจ็ดแปด จี Plus นะครับไม่ใช่ตัวท็อปก็จริงนะครับแต่ว่าเป็นตัวที่อยู่ในระดับกลางๆที่สามารถใช้งานโดยทั่วไปได้นะครับหน้าจอที่ให้มา หกจุดห้าห้า นิ้วตัวนี้เนี่ย refresh rate หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ สูงสุดด้วยนะครับเราสามารถที่จะเลือกปรับได้นะครับจะ fix ที่ หกสิบ เพื่อประหยัดแบตเตอรี่ก็ได้หรือว่าจะให้มัน vary ระหว่าง หกสิบ ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับมีกล้องหลัง สอง ตัวนะครับตัวหนึ่งเป็นระยะหลักนะครับแล้วก็อีกตัวหนึ่งเป็น Ultra Wide นะครับห้าสิบ ล้านพิกเซลทั้งคู่นะครับแล้วก็มีกล้องหน้าให้อีกหนึ่งตำแหน่งที่เป็นแบบเจาะรูนะครับตัวซอฟต์แวร์นะครับ Nothing โอ เอส นี้เนี่ยผมเปิดใช้งานมาครั้งแรกเนี่ยผมคิดว่าเป็นเอ่อ Android ที่แบบไม่ได้ถูกปรับแต่งเลยคือเป็น Android Stock เลยอ่ะคือเหมือนกับใช้ Pixel เลยนะครับเพราะว่ามันถูกปรับแต่งไปจากตัว Android เนี่ยไม่ได้เยอะมากนะครับมี interface ต่างๆที่ใกล้เคียงกันมากแล้วก็ใช้งานได้อย่างไหลลื่นนะครับทาง Nothing เองเนี่ยได้สวม interface บางอย่างเข้าไปอย่างเช่นเอ่อใส่ฟอนต์ที่แบบเป็นเม็ด Pixel อย่างนี้นะครับให้มันแบบได้ feeling ของความเป็นแบรนด์นี้ขึ้นมามากขึ้นเท่านั้นเองนะครับรวมถึงมี widget บางตัวที่เพิ่มขึ้นมาแล้วก็มีฟอนต์แล้วก็มีรูปแบบสีของไอคอนนะครับที่เป็นเอกลักษณ์ของเขาให้เลือกใช้งานนั่นเองครับ สิ่งที่สวมเข้ามาแล้วผมชอบนะครับก็คือเสียงชัตเตอร์ของกล้องนี้นะครับมันมันล้ำดีนะฮะผมกดถ่ายให้ดูฮะ มันให้ feel เหมือนกับเป็นโทรศัพท์ที่มาจากอนาคตเนอะ คุณภาพกล้องนะครับที่เขาให้มาเนี่ยก็ต้องบอกตรงๆว่าอยู่ในระดับกลางๆทั่วๆไปนะครับถ้าเกิดได้ที่แสงเยอะหน่อยนะครับหรือว่าวัตถุไม่ได้เคลื่อนที่เร็วมากนี้เนี่ยก็ถ่ายออกมาสวยงามดีนะครับแต่ถ้าเกิดแสงเริ่มน้อยหรือว่าวัตถุเริ่มเคลื่อนที่เร็วนี้เนี่ยก็ต้องบอกว่าคุณภาพอาจจะไม่ได้ดีมากนะครับต้องไม่ลืมว่านี่เป็นสมาร์ทโฟนระดับกลางๆทั่วๆไปที่เราสามารถใช้งานได้ในชีวิตประจำวันเท่านั้นครับสำหรับการเชื่อมต่อนะครับก็แน่นอนนะครับว่ารองรับ ห้าจี นะครับ Wi-Fi หก Bluetooth ห้าจุดสอง นะครับรองรับทั้งการชาร์จแบบเสียบสายแล้วก็ไร้สายนะครับเสียบสายเนี่ยจะชาร์จได้เร็วสูงสุดที่ สามสิบสาม วัตต์นะครับไร้สายชาร์จได้เร็วสูงสุดที่ สิบห้า วัตต์นะครับแต่ว่าในกล่องจะไม่ได้มีอะแดปเตอร์ชาร์จไฟมาให้นะครับเราอาจจะต้องใช้ของเดิมที่มีอยู่หรือว่าไปซื้อใหม่สักตัวหนึ่งฮะก็ถือว่าเป็นสมาร์ทโฟนเท่ๆอีกรุ่นหนึ่งนะครับที่เราไม่ค่อยเห็นอะไรแบบนี้มาหลายปีแล้วเนาะสมาร์ทโฟนที่เน้นในเรื่องของดีไซน์จนใครๆก็พูดถึงนะครับผมคิดว่าใครที่ถือเครื่องนี้ใช้งานแล้วแบบมีไฟ Glyph Interface ด้านหลังกระพริบให้เราเห็นเนี่ยโห จะต้องทักขึ้นมาแน่ๆนะครับ เกิดบทสนทนาขึ้นอย่างแน่นอนนะครับ ตัวนี้เนี่ยวางจำหน่ายในไทยด้วยสเปค แรม แปด กิก รอม สองร้อยห้าสิบหก กิก เปิดราคา หนึ่งหมื่นแปดพันเก้าร้อย บาทนะครับ มีเคสที่จะขายด้วยกันด้วยนะครับ เคสเนี่ยพอใส่เข้าไปปุ๊บก็ยังคงเห็นไฟของ Glyph Interface อยู่นะครับ ราคา แปดร้อยเก้าสิบเก้า บาท ส่วนหูฟัง Nothing Ear อยู่ที่ สามพันหกร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ ล็อตแรกนะครับที่ Nothing Phone วัน เข้ามาจำหน่ายในประเทศไทยผ่านทาง Carnival เนี่ยหมดอย่างรวดเร็วเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ หลังจากนี้ก็จะมีร้านตัวแทนจำหน่ายตาม retail ต่างๆเนี่ยที่เราสามารถไปจับจองเป็นเจ้าของ Nothing Phone วัน กันได้นะครับ ก็ต้องคอยติดตามกันครับ ผมอู spin nine ครับ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ